ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะสู่ช่อง Just Jay กับเกม Zenless Zone Zero นะคะ หรือว่า แซด แซด นั่นเองอ่าตอนนี้นะคะเกมก็ให้เปิดทดสอบมาสักพักแล้วนะ วันนี้เจก็เลยจะมารีวิวนะคะ ภาพรวมและความรู้สึกหลังเล่นเกมนี้ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าเจเนี่ยไม่ใช่สายเกมแนวนี้เลยนะคะ เพื่อนๆก็น่าจะเห็นแบบเจเล่นเกม turn-based อะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าได้มีโอกาสนะคะ ลองเล่น Zenless Zone Zero ครั้งแรกนะคะ ก็รู้สึกว้าวมากเลยนะ วันนี้ก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆนะคะ คือเล่นเกมนี้มันเหมือนไม่เหมือนเล่นเกมเว้ย มันเหมือนดูหนังอยู่ทุกคน เออทั้งสไตล์ภาพนะคะ กราฟิกนะคะดีไซน์ต่างๆ มันเหมือนเรากำลังนั่งดูแอนิเมชันอยู่นะ ถ้าเพื่อนๆดูพร้อมกันเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าเออมันแบบเป็นภาพสไตล์การ์ตูนอนิเมะเนาะเออซึ่งเกมนี้นะคะก็มาจากค่าย miHoYo นะคะ หรือว่า HoYoverse ที่ทุกคนคุ้นหูกันนั่นแหละเออไม่ว่าจะเป็นแบบมีหลายเกมคุณภาพดีมาจากค่ายนี้เนาะวันนี้เดี๋ยวมาลองเล่นเกมใหม่ของเขานะคะ Zenless Zone Zero กันว่าจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวมารีวิวกันเลย นี่เลยค่ะตอนเปิดเกมเข้ามานะคะ เราจะได้รับบทเป็นเจ้าของร้าน video นะ เออ ซึ่งตอนนี้โลกของเราอ่ะ เป็นโลกในอนาคตนะคะ ที่อารยธรรมมนุษย์เนี่ยถูกทำลายเรียบร้อยแล้วนะ โดยมีสิ่งนะคะ มีพลังเหนือธรรมชาติที่เรียกว่า Hollows นั่นเองนะ ซึ่งมนุษย์เราเนี่ยที่ยังเหลือรอดอยู่ในโลกนี้เนี่ย ต้องรวมตัวกันนะ เพื่อสร้างเทคโนโลยีใหม่ขึ้นมา เพื่อต่อสู้กับตัว Hollows นั่นเอง ซึ่งเมืองที่เราอยู่เนี่ยมีชื่อว่า New Eridu นั่นเอง แล้วก็มีกลุ่มนักต่อสู้เว้ยทุกคนที่ต้องต่อสู้กับ Hollow นะ ซึ่งจะเป็นคล้ายๆกับเป็น Proxy เนาะ เขาจะเรียกว่า Proxy นั่นเอง ซึ่งเราก็จะได้รับบทเป็น Proxy นั่นเอง โดยนี่นะคะคือตัวละครไวท์กับเบลนะคะ เออ แล้วก็มีไอตัวน้อยเหมือนกระต่ายนะคะ ไอตัวน้อยตัวนี้นะคะ ชื่อว่าน้องแบงบูนั่นเองเนาะ มีลักษณะคล้ายกระต่ายแต่น้องเป็นหุ่นยนต์อะถึงตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เราเลือกแล้วว่าเราจะเล่นเป็นไข่เป็นไวท์หรือเบลนะคะ ซึ่งเราก็สามารถเลือกได้นะ เจเลือกเล่นเป็นเบลนะคะนี่ ซึ่งเลือกใครนะคะก็ไม่มีผลนะ เพราะว่าเหมือนกับเราจะได้รับบทบาทหน้าที่เนี่ยเป็นคนแบบว่าคอยสั่งการอีกทีนึงนะ โดยที่เราจะมีเพื่อนร่วมทีมอีกสามคนนั่นเองค่ะซึ่งเกมนี้นะคะก็ต้องบอกเลยว่ามีตัวละครค่อนข้างหลากหลายนะ แล้วก็หลายสไตล์นะคะ แล้วแต่ละตัวเนี่ยก็มีบุคลิกนะคะ รวมถึง skill ที่ต่างกันไปเนาะ โดยเพื่อนร่วมทีมนะคะ ช่วงต้นของเราเนี่ยเขาจะมีมาให้เราเนี่ยถึง สาม ตัวกันเลยนะ เป็นแก๊ง Cunning Hands นะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องแอบบี้นะคะ บิลลี่นะคะ นิโคลเนาะ แล้วก็ถ้าเราเล่นไปสักพักเนี่ย เราก็จะมีโอกาสนะคะ ได้พบกับน้องเนโกมาตะนะคะ ซึ่งเป็นแมวที่มีสองหางนั่นเองเนาะ หรือว่าในช่วง episode ท้ายๆนะคะ เพื่อนๆก็จะได้เจอกับตัวละครนะคะ จากแบบแก๊ง Belobog Heavy Industry นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอนตัน เบน เกรซนะคะ หรือว่าโคเลด้านั่นเองค่ะ เกมนี้นะคะมันจะเป็นเกมคล้ายๆแนวแบบ Fantasy Action RPG นะคะซึ่งมันจะโดดเด่นในเรื่องการต่อสู้เป็นหลักเนาะมีทั้งระบบ parry นะคะรวมถึงระบบการ combo skill ต่างๆนะกับตัวละครในทีมเนาะซึ่งแต่ละตัวในทีมเนี่ยก็สามารถ combo skill กันได้เนาะการควบคุมนะคะก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะมีแบบคลิกซ้ายคลิกขวากด E นะคะกด Space Bar อะไรอย่างนี้เนาะซึ่งมันก็คล้ายๆเกมรุ่นพี่ของเขานั่นแหละที่มาจากค่ายมิโฮโยเนาะถ้าใครเคยเล่นนะคะก็จะคล้ายๆนั้นเลยไม่ได้ยากเกินไปแล้วก็ไม่ได้เข้าใจยากนะคะสามารถแบบว่ามาปุ๊บก็เริ่มเริ่มเล่นได้เลยเนาะแล้วก็ภาพกราฟิกเนี่ยมีความสวยงามนะคะรวมถึงเสียงเพลงอะไรเงี้ยคือแบบฟินมากนะเหมือนแบบนั่งแบบดูหนังอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็เราสามารถแบบเข้าไปต่อสู้เนาะแล้วก็ combo skill แล้วก็ฉากแอคชั่น RPG นี่คือแบบว่าสุดยอดมากดูได้จากภาพนะคะคือแบบโอ้โหเล่นโคตรมันโคตรเพลินสำหรับเกมนี้เนาะ ส่วนในเรื่อง cutscene ของเกมนี้นะคะก็ต้องบอกเลยว่ามีค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะเออแต่ก็ไม่ได้ขัดหูขัดตาอะไรเนาะสามารถแบบดูได้เพลินๆนะคะด้วยกราฟิกของเขาที่มันดูเป็นแอนิเมชันด้วยนะในเกมนี้นะคะถึงแม้ว่าเราจะเลือกตัวละครหลักนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวเบลนะคะหรือไวส์นะคะเราก็จะเจออีกตัวละครหนึ่งนะคะโผล่มาค่อนข้างบ่อยนะในช่วง cutscene เนาะเออก็คือไม่ได้หายไปนะคะแล้วก็จะมีตัวละครหลายๆตัวนะคะโผล่เข้ามาด้วยในช่วง cutscene ซึ่งจะรู้สึกชอบจุดนี้มากๆเลยมันทำให้เราได้รู้จักตัวละครอื่นๆเนาะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเวลาแบบเราเลือกคำตอบนะคะมันจะมีเสียงพากย์ด้วยเว้ยเออมันดูแบบเขาใส่ใจว่ะทุกคนมันมีเสียงพากย์ขึ้นมาเวลาเราเลือกตอบถึงแม้มันจะมีสองคำตอบก็ตามนะคะแต่ว่าเราเลือกตอบอย่างใดอย่างหนึ่งเสียงมันก็จะพากย์เป็นสิ่งที่เราตอบนะคะเออมันยิ่งทำให้ตัวเกมเนี่ยมันดูแบบ smooth เข้าไปใหญ่เลยนะ
Full speed ahead. And So what's the hurry, Nicole? Which creditor is chasing you this time?
หลังจากที่เราเล่นเนื้อเรื่องนะคะคุยกับตัวละครรับ quest อะไรเรียบร้อยเสร็จสรรพแล้วเนี่ยเวลาเราต้องเข้าไปทำ quest ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็น quest หลักนะคะหรือว่า quest รองนะเราต้องเข้ามาสู่หน้าตู้ video แบบนี้นะคะเพื่อเข้าไปทำ quest นะโดยระบบการเดินนะคะก็จะเป็นการเดินแบบทีละช่องทีละช่องเนาะแล้วระหว่างทางนะคะเราก็อาจจะเจอแบบมินิเกมนะหรืออีเวนต์ต่างๆนะคะเออซึ่งมันก็มีต่างกันไปเนาะตรงนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าเขาแบบค่อนข้าง create มากนะเจแบบค่อนข้างชอบนะมันคล้ายๆเกมงูสมัยก่อนอะไรเงี้ยทุกคนเออแล้วก็เวลาเราเดินไปทีละช่องนะคะแล้วก็บางทีก็ไม่รู้ว่าข้างหน้าคืออะไรเนาะบางทีอาจจะเป็นอีเวนท์ที่ข้ามได้หรือบางทีอาจจะเป็นแบบว่าเหตุการณ์สำคัญบางอย่างที่เราข้ามไม่ได้แล้วเราต้องเข้าไปเล่นนั่นเองเนาะเออซึ่งหลังจากที่เราแบบว่าผ่านตู้ video ไปทีละช่องทีละช่องเพื่อแบบไปถึงจุดหมายปลายทางของเรานะคะกว่าจะถึงนี่เจออีเวนต์หลายอย่างมากเลยนะและนอกจากระบบต่อสู้นะคะก็ มีอีกระบบหนึ่งที่น่าสนใจซึ่งขาดไปไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือระบบแบบว่าอัพตัวละครนั่นเองเนาะซึ่งระบบนี้นะคะก็เหมือนมันเป็นระบบแบบของคู่กันนะเนาะเกมแนวนี้มันก็ต้องมีฟงมีฟาร์มมีอัพตัวนะคะ ซึ่งเราก็ต้องเข้าด่านเนื้อเรื่องนะคะ ไปฟาร์มของนั่นเองเนาะแล้วก็เอามาอัพตัวให้ตัวละครของเรานะคะนี่มีทั้งการปลดล็อกเลเวลนะคะ อัพขั้นตัวละครเนาะใส่สกง skill เพิ่มอาร์ติฟง artifact นะคะนี่เพื่อให้ตัวละครของเราเนี่ยเก่งมากขึ้นเนาะแล้วก็สามารถเล่นในด่านที่ลึกมากขึ้นได้นั่นเองค่ะ และนอกจากส่วนของระบบต่อสู้ที่น่าสนใจ แล้วก็ระบบอัพตัวละครนะคะ ยังมีอีกระบบที่เจชอบมากๆ ไม่รู้ว่าเกี่ยวกันไหม แต่ว่าชอบเดินเล่นในเมืองค่ะ เกมนี้คือเราสามารถไปเดินเล่นในเมืองได้นะทุกคนแบบว่าทำ quest เบื่อๆนะคะทำ quest หลักก็แล้ว quest รองก็แล้วเหนื่อยมากนะคะทำอะไรดีมาเดินเล่นในเมืองได้ค่ะ พักผ่อนหย่อนใจนะดูกราฟิกรอบๆเมืองนะคะ แถมยังสามารถซื้อของต่างๆได้ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกอาหารนะคะ หรือว่าเป็นเหมือนกับวัตถุดิบอัปเกรดตัวละครเนี่ยก็หาได้เช่นกันนะ ต้องบอกว่าเกมนี้นะคะไม่ใช่ Open World นะ แต่มันเดินเล่นได้นะคะ แล้วก็ตัวละครเนี่ยน่ารักนะคะ ทุกตัวนี่อย่างเช่นน้องหมาตัวนี้นะคะ เออ ซึ่งเราก็สามารถแบบว่าเดินไปพูดคุยกับตัวละครในเมืองได้นะคะ เพื่อที่จะรู้เรื่องราวต่างๆนะคะ อย่างเช่นแบบบางทีเราไปคุยกับตัวละครตัวนี้นะคะ เขาก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องราวของเขาให้เราฟังนะคะ หรือว่าแบบว่าเรื่องราวในเมืองปัจจุบันตอนนี้เป็นยังไงอะไรประมาณนี้เนาะเขาก็จะแบบมีการอัปเดตข่าวสารกันนั่นเอง และนี่นะคะก็คือทั้งหมดสำหรับการรีวิวเกม Zenless Zone Zero นะคะ หลังจากที่เจได้ลองเล่นมานั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากเล่นเกมนะคะ แบบนี้นะ คุณภาพดีๆ กราฟิกเต็มตาเต็มจอแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ไปลงทะเบียนกันได้นะ ในลิงก์ใต้ description นะคะ เจทิ้งลิงก์เอาไว้แล้วนะ ถ้าไม่อยากพลาดเกมดีๆ Quality คับจอกันแบบนี้ก็อย่าลืมไปลงทะเบียนกันให้ทั่วหน้านะจ๊ะทุกคนอ่ะก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่ดูคลิปกันมาถึงตอนนี้นะ ยังไงชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยค่ะแล้วเจอกันใหม่ มื้ออื่นมื้อฮือเจอไอ